นายายอามพิทยาคม สง่าสมสถาบันการศึกษา
โรงเรียนนายอามพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลางประจำอำเภอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจันทบุรีตราด เป็นต้นแบบโรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนในฝันระดับดีเยี่ยมรุ่นที่ 2 โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนมาตรฐานสากล และโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง นำมาสู่โรงเรียนคุณภาพในปัจจุบัน โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ 40/1 หมู่ 3 ตำบลนายอาม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2526 ปัจจุบันมีนายสัมพันธ์กุณวรรณและนางสุดาวรรณเที่ยงธรรม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 900 คน จำนวน 26 ห้องเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 55 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนคุณภาพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ รอบรู้เทคโนโลยี หมายถึงความสามารถในการเลือกและใช้เทคโนโลยีเพื่อการสืบค้นข้อมูลติดต่อสื่อสาร การออกแบบ การนำเสนอผลงาน และการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เอกลักษณ์ โรงเรียนน่าอยู่ หมายถึงโรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมสะอาด สวยงาม และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนนายอามพิทยาคม ได้ดำเนินงานตามจุดเน้นของโรงเรียนคุณภาพ 8 จุดเน้นดังนี้ 1. ด้านความปลอดภัย การดำเนินงานในปัจจุบัน ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย School Safety ตามนโยบาย MOE Safety Center โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษากับหน่วยงานต่างๆ จัดทำแผนเผชิญเหตุ เปิดช่องทางการแจ้งเหตุต่างๆ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และมีความปลอดภัย สิ่งที่จะพัฒนาต่อไป คือการจัดหาครุภัณฑ์สำหรับห้องสมุด เพื่อให้เป็นห้องสมุดมัลติมีเดีย การพัฒนาห้องเรียนดิจิทัล และการพัฒนาระบบโสตทัศนูปกรณ์ เพื่อเพิ่มศักยภาพทางการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านการประกันคุณภาพ การดำเนินงานในปัจจุบัน โรงเรียนมีการดำเนินงานประกันคุณภาพตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพพุทธศักราช 2561 โดยกำหนดมาตรฐานการศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ เพื่อให้บรรลุตามมาตรฐาน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และคนกล้า ครูเป็นครูมืออาชีพ และมีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 จากการประเมินซาภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีทุกมาตรฐาน โดยได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ OBEC QA สิ่งที่จะพัฒนาต่อไป คือการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการบริหารจัดการ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ 3. ด้านหลักสูตรและสมรรถนะ การดำเนินงานในปัจจุบัน โรงเรียนได้จัดอบรมให้ความรู้การพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ ครูได้เริ่มจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่อิงสมรรถนะที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียนตามธรรมชาติของวิชา และสมรรถนะตามหลักสูตร โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ และการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาสมรรถนะ และดำเนินการเตรียมความพร้อมด้านหลักสูตรและสมรรถนะ นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมสมรรถนะนักเรียนผ่านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมเสริมหลักสูตร และบูรณาการในรายวิชาต่างๆ สิ่งที่จะพัฒนาต่อ คือการจัดทำหน่วยบูรณาการเพื่อพัฒนาสมรรถนะของนักเรียน นักเรียนสามารถเลือกเรียนวิชาเพิ่มเติมตามความถนัดและความสนใจ ด้านการพัฒนาครู โรงเรียนได้มีการพัฒนาครูเพื่อการเป็นครูมืออาชีพในสถานการณ์ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ วิถีอนาคต โดยได้ให้คุณครูจัดทำแผนพัฒนาตนเอง มีการส่งเสริมสนับสนุน จัดอบรมตามความต้องการ ความสนใจ และตามความจำเป็นในโลกยุคปัจจุบัน รวมถึงการจัดการอบรมที่จัดภายในโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับตัวได้ตามสถานการณ์วิถีใหม่ และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นฐานในการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง โดยคุณครูทุกคนได้รับการพัฒนาตามเกณฑ์ขั้นต่ำตามที่กคศ.กำหนด 100% และได้รับการพัฒนาสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่กำหนด นอกจากนี้โรงเรียนยังได้ดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ด้วยวิถีกัลยาณมิตร เพื่อพัฒนาคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างครูและผู้นิเทศ และสร้างขวัญกำลังใจในการจัดการเรียนรู้แบบมืออาชีพ สิ่งที่จะพัฒนาต่อ พัฒนาครูด้านภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้านการเรียนการสอน นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและการปฏิบัติจริง Active Learning การจัดการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง มีความครบถ้วน มีการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังค่านิยมความเป็นไทย รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และหน้าที่ของพลเมืองที่ดี สิ่งที่จะพัฒนาต่อไป คือการจัดรายวิชาเลือกเพิ่มเติมที่สอดคล้องกับอาชีพ การจัดทำหน่วยบูรณาการ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ ด้านการวัดผลและประเมินผล ครูมีการวัดและประเมินผลตรงตามตัวชี้วัด และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย สิ่งที่จะพัฒนาต่อไป คือการพัฒนาครูให้มีทักษะในการสร้างเครื่องมือในการวัดผลประเมินผลที่มีคุณภาพ การจัดทำคลังข้อสอบและเครื่องมือวัดผลประเมินผล ด้านการนิเทศการดำเนินงาน โรงเรียนได้ดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ด้วยวิถีกัลยาณมิตร เพื่อพัฒนาคุณภาพในการจัดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างครูและผู้นิเทศ สร้างขวัญกำลังใจในการจัดการเรียนรู้แบบมืออาชีพ ดำเนินการนิเทศด้วยระบบกระบวนการ PLC และในด้านสุดท้าย ด้าน Big Data โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ สิ่งที่จะพัฒนาต่อไปคือการพัฒนาระบบให้มีความเสถียร ง่ายต่อการเข้าถึงข้อมูล นอกจากนี้โรงเรียนยังมีผลงานที่ภาคภูมิใจ ขอนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดนตรีไทย 100% จากสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี รางวัลให้ความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์ ด้านการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร และความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ตามโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับ A นักเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาซอฟต์บอลหญิง ทีมชาติไทย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดง โครงการ KPI New Gen สร้างสรรค์นวัตกรรมท้องถิ่น ปี 2564 จากสถาบันพระปกเกล้า โรงเรียนนายอามพิทยาคม จะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ภายใต้ค่านิยม รัก สามัคคี และดีกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ